วันนี้ขวัญจะพาทุกคนไปกินโตเกียวที่ย่านเจริญกรุง 43 กับร้านโตเกียวที่มีชื่อว่า Tokyo-hot และร้านนี้ยังมีไส้ให้เลือก 20 กว่าไส้เลยทีเดียว รสชาติหน้าตาและบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น มาติดตาม
Channel นะคะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่เจริญกรุง 43 นะคะ ทุกคนขวัญพาทุกคนมาที่นี่เลย ร้านโตเกียวฮอตนะคะ คือเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนเด็ก ๆ ต้องเคยกินแน่นอนที่เป็นโตเกียวที่หน้าโรงเรียนนะคะ ชิ้นละ 2 บาทที่มันจะมีไส้ไข่ไส้หมูสับไส้กรอกอะไรประมาณนี้เนาะแต่ร้านนี้ทุกคนมีถึง 20 ไส้ เดี๋ยวยังไงนะ เดี๋ยวขวัญจะพาทุกคนเข้าไปดูค่ะว่ารสชาติและหน้าตาที่เขาว่ากันเนี่ยว่าอร่อยแล้ว 20 กว่าไส้เนี่ยเป็นยังไง ไปดูกันข้างในเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ขวัญเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบหลับเที่ยงทุกวันเสาร์ เอาอะไรดีล่ะ วันนี้ไส้ผักโขมหมด ไส้ผักโขมหมด เอาเป็น อุ๊ยสลัดไก่ย่างจิ้มแจ่ว ดีกว่าชื่อน่ากิน แล้วก็ คาราเมล ปึ๊บ เอาอะไรอีกอ่ะ คุยเลือกไม่ถูก กาแฟหมดอ่ะ อดกินเลย นี่คือเมนูเขามีเป็นกระดานเลยเยอะมาก ขวัญสั่งขนมโตเกียวไข่ไส้กรอกนะ แล้วก็ไก่ ซอส อะไรนะกะเพราหมูสับไข่เจียว สลัดไก่ย่างจิ้มแจ่ว แล้วก็ คาราเมล ข้าวโพดหวาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาและรสชาติจะเป็นไง อันนี้เป็น ตะกร้าขาวนะคะชิ้นใหญ่มาก นี่ ก็จะเป็น นี่สายหวานเต็มตะกร้าเลยสีชมพูถ้าเป็นขาวจะสีเขียวนะคะหวานจะเป็นสีชมพูชิ้นใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวมาชิมกันมา เขาบอกว่าเวลากินต้องเอาทิชชู่รองก้นนะเพราะว่าบางทีมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวไส้มันจะร่วงเนาะ กินข้าวหรือกินหวานก่อนดีอะ คาราเมล กินคาราเมลก่อน เหมือนชิ้นใหญ่มากอ่ะ อันนี้คาราเมลนะคะ อร่อย มันร้อนด้วยแหละกินแล้วร้อนแบบอร่อยมากเลย มันกินกับน้ำ พัน อันนี้คายาครีมนะคะทุกคน 15 บาท ชิ้นใหญ่มาก แล้วไส้แบบดูดิ คือไส้แบบแน่นๆนะทุกคน แป้งบางกรอบนะคะ อร่อยอ่ะ หวานไม่มากหวานกับแบบกำลังดีแล้วหอมมาก หอมเหมือนแบบเหมือนมีมะพร้าวอ่ะ หรือเปล่า อร่อย โอ้ยอันนี้นะคะไส้กะเพราหมูสับไข่เจียวนะคะ35 บาทนี่ จืด คือไม่ต้องกินข้าวแล้วกินอันนี้คืออิ่ม ไก่ย่างจิ้มแจ่วนะคะ ชิ้นใหญ่มาก 40 บาท ทุกคนนี่มีผักด้วยนะ ชิมละ ชิ้นใหญ่จุกจริง จิ้มแจ่วของเขานะคะ จะไม่ได้เหมือนแบบจิ้มแจ่วแบบว่า อะไรอะจิ้มแจ่วอีสานขนาดนั้นนะ มันจะเป็นจิ้มแจ่วที่ใส่แบบว่าน้ำมันงาเนอะมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่ง ไก่อร่อยมาก จริงๆ มีความแบบเผ็ดหน่อยๆมีความเผ็ดหน่อยๆหอมมากอร่อยมาก เฮ้ยแปลกมากเลยอะไม่เคยกินอะไรแบบเนี้ย หอมตัวซอสจิ้มแจ่วอะแล้วก็เผ็ด ชอบอันเนี้ยชอบ ชอบอันนี้ อร่อย อันนี้เป็นไส้ไข่หมูสับไส้กรอกนะคะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันเลย 20 บาท มัว ไส้เยอะขนาดเนี้ยดูดิ อร่อย อร่อยแล้ว เอาตรงๆอ่ะมันชิ้นใหญ่กว่าที่คิดไว้มากเลยอ่ะทุกคนแบบ ตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโตเกียวที่แพงที่สุดเท่าที่เราเคยกินแล้วนะ แต่พอเรามาเห็นแบบจริงๆมากินจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็คุ้มกับในราคาที่ในแต่ละไส้อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเราไปชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะชิ้นต่อไปเป็นไส้ข้าวโพดหวานนะทุกคนนี่20 บาท ไส้เยอะอีกเช่นเคย ชิมเลย อร่อย ทุกไส้ถ้าเป็นของหวานนะคะ ที่ขวัญเห็นนะเขาจะใส่ไส้ครีม ด้วย แล้วก็เป็นข้าวโพดคือแบบ เฮ้ยอันนี้อร่อย ต่อไปนะคะ ทุกคนไส้หวานอีกเช่นเคยอย่างเราสายหวานนะคะ ก็ต้องเน้นไส้หวานนะ อันนี้คือไส้นูเทลล่านะคะ 20 บาท ถ้าเป็นไส้ที่เป็นแบบประเภทหวานนะเขาจะมีครีมใส่แล้วก็ราด อันนี้เป็นราดนูเทลล่านะคะ ทุกคน คือชิ้นใหญ่เช่นเคยแล้วคือไส้แน่นๆแบบนี้เลยอะ คือไส้มันจะทะลักออกสองฝั่งแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันไส้นูเทลล่านะคะ โอ้ย โอ้ my god เนี่ย อยาก กินยังไง <laughs> กินไงก่อน อืม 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 ไม่ใช่นี่พูดผิด หาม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  อันนี้คือไส้ กาแฟ กาแฟนะคะทุกคน กาแฟ กาแฟ เป็นกาแฟที่แบบเหมือนไส้ครีมแล้วก็ ราดด้วยกาแฟอารมณ์กาแฟรสชาติเหมือนแบบ กาแฟโกปิโก้อะ ออกแบบเป็นกาแฟแล้วก็มีความหวานหน่อยๆนะกินง่าย อร่อยแปลกโคตรแปลกมากเนี่ย ดีอะแล้วดูไส้ดิทะลักออกมาอย่างเงี้ยเลย อันนี้นะคะทุกคนไส้สุดท้ายแล้วเป็นไส้ หวานอีกเส้นหวานใช่ไหมไข่เค็มไส้สีเพราะมันอยู่ในตะกร้าสีชมพู เป็นไส้ไข่เค็มนะคะ จริงๆอ่ะต้องบอกของขวัญนะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินไข่เค็มเว้ยทุกคนแต่แบบ อันนี้คือเห็นใครๆเขาก็นิยมที่แบบจะต้องสั่งกันใช่ไหมคะก็เลยอ่ะลองดูว่าไข่เค็มที่มันมาอยู่ในรูปแบบโตเกียวอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาชิมกันนะคือไข่เค็มเขาอ่ะ ใส่ครีม นี่ เป็นไส้ครีมแล้วก็โปะด้วยเป็นแบบไข่เค็มที่แบบ อาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะซอยหั่นหยาบๆอะไรประมาณนี้ทุกคนอันนี้20 บาทไส้เยอะไปไหนคะทุกคนดู เนี่ยไส้เยอะไปไหนอะทุกคนคือไส้มันแทบจะทะลักออกมาอย่างเงี้ยแล้วอะดูดิ คนเข้าใหม่แล้วคนเข้าใหม่อย่างต่อเนื่องคนเยอะมากชิม ลองชิมนะคะ ตอนนี้คือเริ่มแน่นแล้ว เฮ้ยมันกินได้ มันไม่ได้แย่ขนาดที่เราคิด เพราะว่า มันมีไส้ไข่แยกครีมด้วยมันก็เลยเป็นหวานแล้วตัดด้วยแบบว่าไข่เค็มที่มีความแบบเค็มไม่มากนะคะเค็มน้อยๆแล้วก็ไข่แดงมันๆโอเคนะ ที่สำคัญไส้โคตรเยอะพูดทุกคำทุกชิ้นเลยว่าไส้เยอะมากแล้วชิ้นใหญ่มาก เนี่ย ไส้แตก แปลกอ่ะอันนี้ก็แปลก แปลกจริงแปลกมากกินไปงงไปแปลกๆไป อร่อยดีค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปร้านโตเกียวฮอตก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากที่จะมาลองชิมลองทานนะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์นะคะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้สามารถเข้ามาดูกันได้นะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่ถือว่าแบบตอนแรกอะก่อนที่จะมาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโตเกียวที่ราคาที่แบบสูงกว่าที่เราเคยกินเนาะแต่พอมาแล้วคือรู้สึกว่าไม่ได้ติดใจกับราคานะทุกคนคือเขาให้ไส้ให้แบบมันเยอะมากๆจริงๆมันแน่นมากแล้วก็ชิ้นใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วรสชาติก็ดีมากที่สำคัญนะเจ้าของร้านน่ารักมากอัธยาศัยดีมากนะคะยังไงนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะและในคลิปหน้านะคะขวัญจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของขวัญด้วยนะคะวันนี้ของขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย